ว่ายังไง
ถ้าเสียงไม่ดังมันจะไม่ลง
โอ้โห ฝั่งนี้เลยอ่ะ
ไอ้แจ๊ค
พระเอกมาแล้ว
ยังไม่ได้เรียกมึง
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ไอ้โอ้ยไอ้ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
กูยังไม่ได้เรียก
พระเอกต้องมาพร้อมนางเอกแฟนคลับพี่หลินมารินเสียงดังๆหนึ่งที อาอย่าพูดพร่ำทำเพลงมาคู่เลยค่ะพระเอกนางเอกของเราครับผมเสียงปรบมือต้อนรับพี่เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลและพี่หลินมาลินชระอนันต์
เสียงดังๆหน่อยเลย โอ้โห
สุดยอด
อลิสรานันท์ค่ะ
อ๋อ
น่ารักมาก
วันนี้เอฟ ซี มากันเยอะเลย
ก็ ในเรื่องรับบทเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะทำงานในห้องแลบวันๆไม่ค่อยเจอใครเท่าไหร่
และความรักเนี่ยเขาเรียกว่าความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกับหนังเรื่องนี้
คือด้วย
ให้แขกผู้มีเกียรติได้รู้จักครบทุกคนก่อนไหม
ยังยังไม่ไม่ถามเลย
ใครที่ถ่ายอยู่นะฮะ
ถามเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครที่กำลังถ่ายทอดสดหรือว่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ
ผมเป็นพิธีกร
ยังไงคุณเข้ม
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าพี่ผมไม่ตรงปกไม่ได้นะ
<laughs>
พี่แป้งฝุ่นใส่ฟิลเตอร์ฮะฟิลเตอร์ทุกคนต้องใส่นะครับ สวัสดีครับผมเข้มหัสวีร์ครับรับบทเป็นมีนครับ
เสียงดังๆให้เทพสุรี
อันนี้คือใครเป็นอะไรบ้างคะ
มึงไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์นะเข้มนะ
โอ้โหอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยวีดวีดวีดเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูสัก
เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
เออ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่เข้มจ๋ารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
หรือไม่ใช่รู้สึก
พี่ใหญ่ไม่ไม่แนะนำก่อนเหรอหรือว่าให้ผมพูดไปก่อนเลย
คุณพูดไปก่อนเลย
พูดไปก่อนนะ
ใช่เลย
ก็มีโอกาสได้ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ครับ
ในวันนั้นก็ป่วยด้วย
อ่า
แต่เราอยากอะความอยากอะเรามันราชาเพลงท่อนอยู่แล้ว
อ่า นี่
พี่สำรวยรักชาติเสนอมาผมก็ สนอง
อ่า
ลองดูครับ
เราก็สนองนิด
สนองให้
เตรียมตัวยังไงบ้างพี่ในการมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ย
ผมเก่งอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ คือ
คุณเข้มครับ
เด็กปกติเขาคลอดลูกเขาจะร้องร้องยังไงพี่ตอนคลอดร้องไง
โอแวะโอแวะนะ
ตอน ตอนตอนคลอดเนี่ยก็จะร้องแวแว
อืม
แล้วคุณออกมาคุณร้องยังไง
โดเรมีฟาโซลาทีโด
โอ้
ผมเลยอ่ะ
คุณคุณคุณเชื่อไหมครับว่า คุณเป็นพระเอกที่กวนส้นตีนมาก
ออกสื่อนะ บูลลี่นะครับ เข้าข่ายเข้าข่ายด่าโดยตรงนะฮะ
แม่งตั้งแต่กูใส่ฟิลเตอร์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เข้มแล้วมึงนะ
โหนกระแสไหมพี่กับผมอะ
โอ้ยไม่ต้อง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 คุณเข้มครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้ตรงกับคุณยังไงตรงนิสัยตรงกับคุณไหม
ค่อนข้างตรงครับผมด้วยเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่ไม่อยากไม่อยากมีลูกเพราะว่าด้วยด้วยสภาพสภาวะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมี พี เอ็ม มีโรคอะไรที่เรายังตั้งตัวไม่ทันแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเรากลัวว่าลูกของเราจะต้องมาเจอแบบที่เราเจอ
ครับผม
นี่คือสิ่งที่ตรงกับคือความอบอุ่น ก็คล้ายๆกันกับตัวของตัวละครมีน มีนก็จะขาดความอบอุ่นในเรื่องของคุณพ่ออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณแม่เป็นคนเลี้ยง
อืม อืม
แล้วก็ ในแนวคิดของเขาเขาคิดว่าเขาคงคิดไม่ออกว่าจะเป็นพ่อในรูปแบบไหนก็เลยไม่อยากมี
อืม
จนกระทั่งมาเจอกับนางเอก เรื่องราวก็ได้เกิดขึ้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเล่าไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปดูเลย
เอาให้จบตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่า ไม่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 อย่าอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
อยากให้จบตรงนี้เลยอ่ะ
แล้วได้ข่าวว่าผมนั่งคุยกับคุณเนี่ยคุณเข้มหัสวีร์ครับ
ครับ
คุณบอกว่าตอนแรกคุณไม่รับปากที่จะเล่นเรื่องนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าทำไม ถึงรับปากแล้วก็เอ้ยมาเล่นจนได้
ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เล่นเพราะว่าด้วย เลือกที่จะไม่เล่นกลัวว่างานมันจะซ้อนเพราะผมยังมีงานที่ต้องรับผิดชอบอีกสองเรื่องก็เลยปฏิเสธไป
อ๋อ
แล้วทีนี้เจ๊ใหญ่ก็ไปมู ไปแบบขอพรอะไรเงี้ยไปขออะไรไม่รู้อะ แล้วก็ดู
จริงเหรอ
ดูนี่เออ มันต้องเป็นผมเท่านั้น
ไม่มี
มันมีที่มาที่ไปยังไง
อะไร ไม่ ไม่ใช่ ตอนแรกเนี่ยเขาจะเอากล้องห้วยไร่นะครับที่ที่จริงเนี่ย เขาไม่เอาคุณนะเขาจะเอากล้องห้วยไร่
ไม่มีตัวอย่างดีๆแบบอื่นยกขึ้นมาแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นกล้องห้วยไร่
ไม่เบื่อไม่เมา
ใช่ก็ ช่องก็เลยช่องก็เลยติดต่อมาว่าอยากให้เล่นด้วยบทด้วย
อ่า อ่า
ด้วยความแปลกใหม่ที่เข้มอาจจะยังไม่เคยเจออะไรเงี้ยก็เลยได้ครับก็เลยรีบเคลียร์
อืม
ละครที่ถ่ายอยู่ให้จบเพื่อที่จะมาใส่ใจในเรื่องของการทำงานและรายละเอียดในในในตัวละคร
โอ้โหสุดยอดจริงใจจริงมันไม่สุดยอดมากๆเสียงตบมือให้เข้มอีกสักครั้งครับนี่ตอนแรกเขาจะไม่รับนะ
ครับผม
แล้วเขาเขาจน
มาเล่นเรื่องนี้
อืม
อาชีพเล่นเรื่องความรักกลัวการแต่งงานกลัวเด็กกลัวการมีลูก
จริงๆก็ค่อนข้างห่างมากๆเลยเพราะว่าจริงๆตัวละครน้ำแข็งเขาจะมีความนิ่งแล้วเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับใครเท่าไหร่แบบทำงานในห้องแลบอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆหลินแบบเป็นเป็นสาวสังคมชอบอยู่กับทุกคนชอบคุยชอบมีปฏิสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็ห่างมากๆแต่ว่าอย่างเรื่องความรักก็ก็ไม่ค่อยตรงเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้มองหาความรักขนาดนั้นเลยอาจจะตรงนิดหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ว่าเรื่องการมีครอบครัวก็คือยังเพราะว่าโฟกัสตัวเองก่อน
อ่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ร่วมงานกับคุณเข้มหัสวี เป็นยังไงบ้าง เมาส์เลย
ต้องพูดดีๆ <laughs> กลัวทัวร์ลงแต่จริงๆก็ตอนแรกเกรงมากค่ะแต่ว่าเข้มก็คืออยู่ในกองน่ารักมากๆเลยแล้วเขาก็ค่อนข้างชิลตอนแรกกลัวนะเพราะว่าเขาเป็นพระเอกใหญ่เนาะก็กลัวทำงานด้วยยากหรือ
อ๋อเอฟ
แหม
ซี ถามว่าอะไรใหญ่
อะไรนะคะ
แหมแม่เคสฟ้า ครับผม พี่เข้มเป็นไงบ้างพี่ร่วมงานกับพี่หลินครั้งแรก
ผม act ครับผม act เยอะ ผมเป็นคนแบบผมเป็นคนมีพื้นที่แล้วก็
<laughs>
act ไม่ค่อยแบบเข้าสังคมไม่ไม่ชอบพูดกับใคร
อ่า
ชอบอยู่คนเดียว
อ่า
จริง
จริงนะ
<laughs> ไปร่วมร่วมงานครั้งหน้าก็ก็ดีครับเราเนี่ยพอจะพูด
กูเกลียดเกลียดมึงไว้เกม
ทำไมอ่ะ
มึงจะติดบูลลี่กูตั้งแต่ฟิลเตอร์แล้วนะจริง
ก็ดีครับได้ร่วมงานกันเราเราก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเวลาเล่นเนี่ยพอเราเจออะไรที่มันเลียวในความรู้สึกเวลารับส่งกันเนี่ยเราก็จะรู้สึกดี
ครับ
แล้วเราก็จะค่อยๆแบบถ่ายทอดทำงานก็ไม่มีอะไรติดขัดถือว่าดีครับ
อ่า เราถามพระเอกนางเอกไปแล้ว
ครับผม
เราถามพระรองบ้าง
พันนี้นะครับเราจะเข้าโรงภาพยนตร์ทุกทุกภาคเลยนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาลองเปิดใจในเรื่องของเอ่อภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักความโรแมนติกนะครับผมอยากจะให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการชมภาพยนตร์แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มาเขาเรียกว่าอะไรสสสนับสนุนภาพยนตร์ไทย
ครับผม ครับผม
ครับผม
ด้วยกันนะครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมมาเจอกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวให้น้องหลินครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเอาเลยเอาเลย
ก็ฝากด้วยนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหลินเลยนะคะ แล้วก็เรื่องแรกของพี่รวยด้วย ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้โอกาสในการแสดงเรื่องนี้ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ดูพร้อมๆกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้